ตรงที่หน้ากุฏิ
ยายอมรทิพย์บุรพา
นะครับ บั้งไฟเกิดระเบิดกลางทางนี่แหละเราจะต้องจับตา นี่เป็นความสนุกสนานของ พี่น้อง มีทั้งขบวนแห่ ความ เดินตั้งแต่ตี 4แล้วครับ ขออนุญาตนิดเดียวครับ เจ้าของบั้งไฟเกิด
ทะยานออกไปแล้วนะครับสลับฐาน3ครับบั้งไฟล้าน
พบกับท่านนายกท่านกำนันตำบลบ้านธาตุครับขออนุญาต
กราบเรียนท่านวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรตำนานม้าคำไหลจังหวัดอุดรธานีดังต่อไปนี้ การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านตำนานม้าคำไหล และพิธีส่ง
บ้านธาตุโพทองหมู่ที่18ครับ พร้อมจำนวนเงิน 20,000 บาท ต่อไปประเภทการละเล่นสร้างสรรค์ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ บ้านสังสาครับพร้อมเงินรางวัล 30,000 บาทครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่น ญาติพี่น้องชาวอำเภอเพญและอำเภอใกล้เคียงเทศบาลตำบลบ้านธาตุ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และพี่น้องชาวตำบลบ้านธาตุทุกคน ได้ร่วมกันจัดการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของชาวอีสานและประเพณีบุญบั้งไฟล้าน ตำนานม้าคำไหลของพี่น้องชาวตำบลบ้านธาตุ ที่มี
3 2บังไฟมันแลนเลยของ มันไปใส่ดาบคนล้วนพวกเรา ขอบคุณ ครับ พี่น้องทุกท่านครับ ให้หันกลับไปหนองศรีเจริญ
พี่มูลนิธิแจ้งว่าเกิดบั้งไฟระเบิด เจ็บหลายราย
อยู่ไหน?